คลิปนี้จะพาไปรู้จักกับ Reze ครับ หนึ่งในตัวละครหญิงที่ได้รับความนิยมสูงสุดในเรื่อง ChainsawMan ในภาค Boom Girl Arc หรือที่เรียกว่าอีหนูระเบิดนั่นแหละ โดยคลิปนี้จะวิเคราะห์ในเรื่องของเจ้าหนู Reze นะครับ และความสัมพันธ์กับพระเอกของเราเดนจิ ไปจนถึงจุดจบที่น่าเศร้าของอาจารย์ฟูจิโมโตะที่ได้เรียบเรียงเอาไว้นะครับ สรุปไวๆก็คือ Reze เนี่ยปรากฏตัวในรูปลักษณ์ของสาวน้อยสดใสทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านกาแฟโคลสโรดครับ แต่ที่จริงแล้วตัวตนของเธอจริงๆเนี่ยคือผู้ใช้พลังหรือว่าลูกผสมปีศาจระเบิดครับ เป็นสายลับและนักฆ่าที่ถูกฝึกมาอย่างดีจากสหภาพโซเวียตครับ เป้าหมายเดียวของเธอคือการชิงหัวใจของปีศาจเลื่อยยนต์ครับ นั่นก็คือโปชิตะนั่นเอง ที่อยู่ในตัวเดนจิเขาก็ไม่ได้สนใจตัวเดนจิอะไรหรอก มันคือการสร้างภาพในเนื้อเรื่องและความสัมพันธ์กับเดนจิเนี่ย การพบกันของทั้งสองอ่ะคือเจอกันในวันที่ฝนตก Reze เข้ามาสนิทจิด้วยท่าทีที่แบบขี้เล่น ขี้อ้อนเป็นมิตรดูเหมือนที่จะชอบเดนจิ พยายามที่ทำให้เดนจิรู้จักอารมณ์ความรู้สึกที่เกี่ยวกับความรัก ได้พาเดนจิไปโรงเรียนตอนกลางคืนทั้งที่ตัวเองอ่ะไม่เคยที่จะได้ไปโรงเรียนเลยด้วยซ้ำสอนเรื่องการใช้ชีวิตแบบวัยรุ่น ทั้งที่ตัวเองก็ไม่เคยใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นด้วยซ้ำสอนเดนจิว่ายน้ำสอนเรื่องรสชาติของกาแฟและดอกไม้ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่า Reze รู้จักสิ่งเหล่านี้หรือไม่ หรือว่าเป็นสัญชาตญาณในการทำภารกิจของเธอ ซึ่งจุดประสงค์ในการทำสิ่งเหล่านั้นในช่วงต้นเรื่องนะครับ มันคือการแสดงเพื่อล่อลวงเดนจิให้ตายใจและมอบหัวใจให้เธออย่างบริสุทธิ์ใจนั่นเอง ซึ่งอาจารย์ฟูจิโมโตะเนี่ยเขาก็หักมุมด้วยฉากโคตรจะโรแมนติกในช่วงต้นเรื่องนะ แล้วมาหักมุมช่วงที่แบบเป็น climax scene ที่แบบโอเคไอฉากเนี้ยมันได้กันแล้วแหละอะไรประมาณเนี้ยแต่สุดท้าย Reze ก็เผยท่าแท้ด้วยการทำลายล้างทุกอย่างครับ อันดับแรกเลยก็คือจูบกันแล้วก็กัดลิ้นเดนจิจนขาด ต่อจากนั้นเธอก็แปลงร่างระเบิดหัวตัวเองกลายเป็นหัวลบที่มีเขี้ยวออกมา อาจารย์ฟูจิโมโตะเขาออกแบบส่วนหัวโคตรน่ากลัวเลยแต่ส่วนล่างนี่โอ้พระเจ้าที่แกก็ช่างบรรเจิดเหลือเกินนะครับ พลังของเธอคือการดึงสลักที่คอครับที่เป็นห่วงเหมือนคล้ายกับสลักระเบิดอ่ะพอดึงออกมาปุ๊บก็ระเบิดหัวตัวเองแล้วก็แปลงร่างเป็น Boom Girl Arc นะครับก็คือปีศาจอีหนูระเบิดนั่นเอง ความสามารถของ Reze เนี่ยสามารถสร้างแรงระเบิดจากการสัมผัสและการโจมตีได้ ก็หมายความว่าทุกอวัยวะในร่างกายของเธอเป็นระเบิด มีความเร็วและทักษะในการต่อสู้ระยะประชิดตัวคือระดับสูงอะคือเป็นทหารนะเอาตรงๆฝึกมาตั้งแต่เด็กแต่คำถามสำคัญที่อยู่ในคลิป สรุปแล้ว Reze ชอบเดนจิจริงหรือเปล่า เพราะว่าทั้งเรื่องเลยอะคือพี่แกแสดงได้เนียนมาก แล้วมันก็มีคำถามคำถามหนึ่งที่ Reze ถามเดนจิว่า ถ้าเกิดเป็นไปได้อะอยากจะเป็นหนู ที่อยู่ในเมืองหรือว่าหนูตามชนบท key point สำคัญของเนื้อเรื่องของ Boom Girl Arc เนี่ยมันก็คือประเด็นสำคัญของวลีนี้เลย ซึ่งวลีเนี้ยมันมาจากนิทานหนูเมืองและหนูนา เป็นนิทานอีสปของญี่ปุ่นครับ แต่ถูกตีความหมายให้ดู dark ขึ้นของอาจารย์ฟูชิโมโตะนี่คือแก่นแท้ของตัวละครที่โหยหาอิสรภาพครับ นั่นก็คือ Reze นั่นเอง คนที่อยู่ในเมืองก็โหยหาที่จะออกไปใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ส่วนคนที่อยู่ชนบทก็จะโหยหาสิ่งที่ศิวิไลอะไรประมาณเนี้ย ตัวของเรเซ่ที่พยายามที่จะอธิบายสิ่งเหล่านี้ให้เดนจิได้รับรู้นั่นเอง ซึ่งบทสรุปที่น่าเศร้าของอาจารย์ฟูจิโมโตะที่ได้เขียนและเรียบเรียงไว้กับ ChainsawMan ในภาคนี้นะ หลังจากการต่อสู้จบลงเรเซ่ไม่ได้หนีกลับโซเวียตทันทีครับ แต่เธอกลับเลือกที่จะกลับไปที่ร้านกาแฟ เลือกเส้นทางของหนูนาที่เดนจิได้เสนอไว้ตอนที่ช่วยเธอก็เดนจิแล้วก็ลากตัวเธอขึ้นมาตรงชายหาดนะครับเสนอว่าเราหนีไปด้วยกันไหมไปเป็นหนูนาด้วยกัน ซึ่งในความหมายนั้นเดนจิเขาไม่ได้รู้หรอกว่าความหมายที่แท้จริงของหนูนามันคืออะไร เพราะเขาโหยหาสิ่งที่ศิวิไลมาตลอดเข้าใจปะเรเซ่อะเขาเข้าใจความหมายนั้นดี เขาไม่อยากตายอะเขาอยากมีชีวิตที่ธรรมดา เขาอยากเป็นมนุษย์ธรรมดา เขาอยากใช้ชีวิตธรรมดา เขาจึงเลือกที่จะไปหาเดนจิตามนัดนั่นเอง แต่จุดหักมุมอีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์ฟูจิโมโตะได้เขียนไว้ แล้วก็เป็น key point สำคัญที่ทำให้คนดูรู้ว่ามากิมะแม่งไม่ใช่คนดี ในขณะที่เธอกำลังไปที่ร้านหมายถึงเรเซ่นะ เธอก็วิ่งตะเกียกตะกาย เธอตัดสินใจแล้วว่าเธอจะใช้ชีวิตกับเดนจิ แต่เธอก็ถูกดักทางโดยมากิมะครับ และปีศาจเทวดา มันจะมีลำดับชั้นของปีศาจแต่ละขั้นอยู่ในเรื่องของ ChainsawMan ไม่ว่าจะเป็น Angel Devil Hybrid หรือว่า Elite อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งปีศาจเทวดาถึงมันจะดูติ่มๆแบบนั้นนะมีพลังพอๆกับปีศาจเลือดเลยนะ พลังอาจจะเหนือกว่าปีศาจเลือดในตอนที่ปีศาจเลือดได้เลือดเต็มที่ได้มีเขางอกเต็มที่อะไรเงี้ย คือพลังแบบเดียวกันเลยแต่พี่แกขี้เกียจพี่แกไม่สนใจหาเหวอะไรอ่ะ คือเอาแต่ใจอ่ะว่ากันง่ายๆแบบนั้นเลย มากิมะสามารถควบคุมเจ้าปีศาจเทวดาได้ ก็หมายความว่ามากิมะก็มีพลังเหนือกว่าปีศาจเทวดานั่นเอง กลับมาที่เรเซ่ก่อนตาย เธอนึกถึงเดนจิครับ และความจริงที่ว่าเธอไม่เคยได้ไปโรงเรียนจริงๆ ก็หมายความว่าสิ่งที่เธอพยายามแสดงให้เดนจิเห็นตั้งแต่ต้นเรื่อง นั่นคือความต้องการของเธอจริงๆครับ มันไม่ใช่การหลอกเดนจิเพื่อให้ตายใจเพียงอย่างเดียว อาจารย์ฟูจิโมโตะได้เขียนได้แบบเรียบง่าย แต่ว่าแกพยายามที่จะหักมุมแต่ละทุกซีนทุกการเล่าเรื่องให้ดูชัดเจนขึ้น ไม่เหมือนกับที่เป็นอนิเมะซีรีส์มี dialogue ที่ ที่หักไปซะทุกอย่าง แต่อันนี้คือบทภาพยนตร์ไงเข้าใจปะมันเป็น The Movie ในบทขัดแย้งอะ Reze มี2ด้าน ซึ่งมีความขัดแย้งกันสุดขั้วอยู่ในตัวครับ เราก็จะเห็นในเนื้อเรื่องอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ทำให้คนดูรักเธอคือช่วงเวลาที่เธอเริ่มไม่อยากฆ่าเดนจิครับ มันกลับกลายเป็นว่าทหารรับจ้างที่ถูกฝึกมาเพื่อฆ่าตลอด มีหัวจิตหัวใจขึ้นมาส่วนรักครั้งแรกของเดนจิอ่ะมันคือ Reze จริงหรือเปล่าเอาตรงคือ Reze คือคนที่สอนให้เดนจิรู้จักความรักที่ซับซ้อนกว่าเรื่องทางกายภาพครับ เดนจิเข้าใจความรักที่ผิดครับผม เดนจิเข้าใจว่าการที่ใครสักคนมอบอะไรให้มาไม่ว่าจะเป็นการจูบเป็นการล้วงหรือว่าเป็นการเสนอสิ่งใดๆก็ตามที่เดนจิได้รับมา เขาพยายามจะสอนว่าแท้ที่จริงแล้วความรักไม่จำเป็นต้องมอบให้เสมอ แต่เราสามารถมอบให้ได้เช่นกัน นั่นคือความรักที่แท้จริง นั่นหมายความว่าไม่จำเป็นต้องมีเงื่อนไขอะไร แค่การกอดหรือว่าการสัญญาและทำตามสัญญา แค่นั้นก็ถือว่าให้ความรักได้เช่นกัน เนื้อเรื่องเนี้ยมันเป็นการเฉลยจุดจุดหนึ่งที่เชื่อมโยงคลายปมของเนื้อเรื่อง ChainsawMan สำหรับข้อมูลเชิงลึกของผู้แต่งนะครับ อาจารย์ฟูชิโมโตะได้ให้คำนิยามของ ChainsawMan ในภาคนี้ เขาพยายามผสมผสานความชื่นชอบส่วนตัวครับ ก็คือภาพยนตร์และสัญลักษณ์ทางศาสนาไว้อย่างน่าสนใจครับ ในตัวละคร Reze เนี่ยอาจารย์ฟูชิโมโตะเป็นพวก cinephile อ่ะเป็นพวกคลั่งไคล้หนังแบบชอบเอาตัวละครในหนังมาสร้างเป็นตัวละครอะไรประมาณนี้และ Reze ก็คือตัวละครที่สะท้อนรสนิยมอย่างชัดเจนที่สุดครับ และหนังเรื่องหนึ่งที่เขาได้รับแรงบันดาลใจจินโลฟ The Wolf Brigade ครับนี่คือแรงบันดาลใจที่ชัดเจนที่สุดของโครงเรื่องภาค Reze มีความคล้ายคลึงกับอนิเมะเรื่องจินโรดมาก ในจินโลฟเนี่ยตัวเอกเป็นหน่วยรบพิเศษครับ เปรียบเหมือนเดนจินั่นแหละที่เป็นนักล่าปีศาจที่ไปตกหลุมรักกับหญิงสาวที่เป็นสมาชิกของกลุ่มก่อการร้ายกลุ่มหนึ่ง อาจารย์ฟูจิโมโตะนะครับได้อธิบายไว้ว่าตัว Reze เนี่ยมันก็คือระเบิดใช่ปะมันก็ต้องมีสลักระเบิดถูกต้องปะเขาก็เลยสร้างสร้อยคอ choker ในการดึงสลักที่คอคือการปลดปล่อยพลังปีศาจครับเหมือนกับการทำพันธสัญญาอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นการออกแบบที่ชาญฉลาดมากครับในมุมมองของผมนะเพราะคอเป็นจุดที่แสดงถึงความอ่อนโยนครับสติปัญญาความนึกคิดความตายในเวลาเดียวกันหัวขาดก็คือตายอะไรประมาณนี้การสวมสร้อยคอก็เหมือนกับการคุมชะตาชีวิตด้วยมือของเราเองเหมือนกับการปาดคออะไรประมาณนี้ครับส่วนการดีไซน์หัวทรงระเบิดเนี่ยอาจารย์ฟูจิโมโตะเขาได้ให้อธิบายไว้ว่าที่หัวของเธอมีลักษณะคล้ายลูกระเบิดปรมาณูสมัยสงครามโลกรูปทรงคล้ายแฟตแมนไอ้ลูกระเบิดลิตเติ้ลบอยอ่ะไอ้ลูกระเบิดที่มันอยู่ใน เรือดำน้ำครับผสมกับดีไซน์ Biomechanical มันได้รับอิทธิพลมาจากงานศิลปะของ HR Giger นะครับผู้ออกแบบเอเลี่ยนคล้ายๆกับอาจารย์ฟูชิโมโตะเนี่ยชื่นชอบการดูหนังแล้วก็ชื่นชอบในดีไซน์ character ในตัว filmmaker มากเขาก็เลยดึงจุดเด่นและเอกลักษณ์ของตัว filmmaker เข้ามาออกแบบ Reze ในครั้งนี้แถมจุดสังเกตที่น่าสนใจก็คือถึงแม้เธอจะมีร่างกายที่บอบบางและเซ็กซี่ขนาดไหนแต่ด้วยเอกลักษณ์ของอาจารย์ฟูจิโมโตะครับเขายังใส่ฟันให้กับลูกระเบิดมันก็เป็นเรื่องดีดูจากฟันแล้วก็ดูจากผิวสัมผัสที่ดูเปียกชื้นและแข็งกระด้างแล้วอ่ะมันดูแปลกอ่ะมันดูน่าสนใจอ่ะสำหรับผมนะครับส่วนตัวของผมแล้วอ่ะร่างกายของไฮบริดที่มีแท่งๆเหมือนเกราะอะไรเงี้ยมันเหมือนผ้าที่เอาไว้ผูกกับลูกระเบิดไอ้ผ้าเนี้ยเขาไว้ซ่อนระเบิดแล้วพอไปถึงเป้าหมายแล้วอ่ะมันก็จะดึงสลักระเบิดมันก็จะระเบิดพร้อมที่จะตายเพื่อให้งานสำเร็จเบื้องหลังของการออกแบบของตัว Reze เนี่ยที่จริงแล้วไม่ได้เป็นการนำไอเดียของตัวภาพยนตร์เข้ามามีส่วนร่วมไว้เพียงอย่างเดียวครับมันมีการอ้างอิงแบบเทววิทยาหรือว่าเทพปกรณัมเข้ามาเกี่ยวด้วยซึ่งในจักรวาล ChainsawMan เนี่ยกลุ่มผู้ติดตามของโปจิตะเนี่ยมักจะถูกอ้างอิงมาจากลำดับชั้นของทูตสวรรค์ในศาสนาคริสต์ครับแต่สำหรับ Reze นั้นมีความพิเศษครับตัว Reze เนี่ยเขาไม่ใช่เทพเจ้าโบราณแต่เป็นอาวุธของเทพ The Weapon Hybrid Reze ไม่ได้อ้างอิงมาจากเทพองค์ใดองค์หนึ่งโดยตรงครับแต่เธอจัดอยู่ในกลุ่มของมนุษย์อาวุธที่เป็น Weapon Hybrid อาวุธสังหารเกิดมาเพื่อเป็นอาวุธประกอบไปด้วยดาบเลื่อยธนูแส้หอกปืนไฟอะไรเงี้ยรวมไปถึงระเบิดด้วยเธอก็อยู่ในจำพวกของอาวุธของเทพเจ้าเหล่านั้นหรือกองทัพสวรรค์ที่ทำสงครามร่วมกับ ChainsawMan ในอดีตแปลว่า ChainsawMan เนี่ยก็คือในกลุ่ม Weapon Hybrid เช่นเดียวกันและที่มาของชื่อของ Reze นะครับที่จริงแล้วอ่านในภาษาญี่ปุ่นจะอ่านว่า Reze แต่ถ้าเกิดอ่านในภาษาอังกฤษอ่านว่าเลชชื่อของเธออาจจะมีรากศัพท์มาจากคำว่าใบมีดโกนนะครับซึ่งสื่อถึงความคมและอันตรายที่ซ่อนอยู่แม้ใบมีดนั้นจะบอบบางก็ตามนะครับอีกทฤษฎีก็คือมาจากภาษาฮิบรูครับ Reze หรือว่าเลสหรือเลซุสซึ่งมีความหมายเกี่ยวกับถ่านที่ร้อนระอุครับ hot coal หรือหินร้อนซึ่งสอดคล้องกับพลังระเบิดและความร้อนของเธอนั่นเองสัญลักษณ์ที่ซ่อนอยู่อาจารย์ฟูชิโมโตะนะครับให้ความหมายกับหนูเมืองและหนูนาไว้ว่าอาจารย์ฟูชิโมโตะครับใช้นิทานอีสปเรื่องหนูเมืองและหนูนาหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษที่เรียกว่า The Town Mouse and the Country Mouse นะครับเป็นแกนหลักในการสร้าง character นี้เหมือนกับว่าเรื่องทั้งเรื่องคือสร้างมาเพื่อ Reze โดยเฉพาะเขาว่าอย่างนี้นะซึ่ง character เนี่ยเขาพยายามเล่าเรื่องของหนูเมืองหนูนาและจุดจบว่าสิ่งที่เลือกมาเนี่ยมันไม่มีสิ่งที่ถูกหรือว่าสิ่งที่ผิดเสมอไปครับการที่เธอเลือกที่จะกลับไปหาเดนจิเนี่ยที่ร้านกาแฟ เลือกที่เป็นหนูนาแทนที่จะหนีกลับประเทศหรือว่าฆ่าเดนจิซะให้มันจบๆคือจุดที่ทำให้เธอกลายเป็นตัวละครที่มีความเป็นมนุษย์มากขึ้นครับแม้ว่าตัวละครที่อาจารย์ฟุชิโมโตะสร้างมันจะดีไซน์ออกมาแปลกขนาดนี้ก็ตามครับแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่อาจารย์เขาเล่าออกมามันทำให้ตัวละครตัวนี้มีความเป็นมนุษย์มากกว่ารูปลักษณ์ที่อาจารย์เขาแสดงออกมามันก็กลายเป็นว่าตัวละคร Reze เนี่ยเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์ที่สุดเป็นตัวละครที่น่าจดจำที่สุดในเรื่อง ChainsawMan ก็ว่าได้ครับสรุปในใจความของผมที่ผมได้ดูมาและได้หาข้อมูลมานะครับ Reze ไม่ได้ถูกสร้างมาจากเทพองค์ใดองค์หนึ่งครับแล้วก็ไม่ได้ถูกสร้างมาจากแนวคิดที่ว่าเป็นตัวละครที่เทพที่สุดเพราะว่าฆ่าง่ายมากเป็นตัวละครที่เบาบางมากครับในอีกด้านหนึ่งเธอก็เป็นตัวละครที่หัวร้อนสุดๆไปเลยแต่มันเป็นการผสมผสานระหว่างความกลัวสมัยใหม่ครับมันก็คือสงครามเย็นนิวเคลียร์นั่นเองทุกวันเนี่ยครับโลกปัจจุบันที่เราอยู่มันเหมือนกับปลอดภัยใช่ไหมแต่ว่าเราก็ยังมีสงครามเราก็ยังมีความขัดแย้งแล้วก็ยังมีการเมืองที่มองไม่เห็นอยู่เต็มไปหมดเลยซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับมันจะสะท้อนให้ถึงคำที่ว่าความกลัวสมัยใหม่ได้ดีที่สุดและสิ่งที่เป็นตัวละคร Reze ก็พยายามที่จะแสดงคำคำนี้ออกมาให้เป็นรูปธรรมมากที่สุดครับมันก็เข้ากับความโรแมนติกในแบบภาพยนตร์ยุค 90 ครับที่พยายามเล่าเรื่องในแบบเรียบง่ายแต่ว่าเข้าใจได้ไม่ยากในมุมมองของอาจารย์ฟุชิโมโตะครับและปรัชญาเรื่องอิสรภาพผ่านนิทานอีสปมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดประเด็นฉุกคิดทำให้แฟนคลับทั่วโลกที่ได้ดูแอนิเมชันภาพยนตร์เรื่อง ChainsawMan Reze Arc เนี่ยได้ฉุกคิดขึ้นมาว่าแท้ที่จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่มันก็เป็นจุดประสงค์ที่อาจารย์เขาพยายามที่จะเล่าออกมาแค่นั้นเองตามสไตล์การหักมุมการหักดิบของเนื้อเรื่องที่แกพยายามทำออกมาสุดท้ายนี้ผมอยากจะถามว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตัวละครตัวนี้บ้างครับกับตัวละครที่โผล่มาเพียงช่วงจังหวะหนึ่งของชีวิตของเดนจิแล้วก็หายไป